คือบีมอะจะไปบอกชอบเพื่อนสนิทเลย แต่วันเนี้ยคือกูมาโคราชอะเพื่อที่จะบอกกับมึงสิ่งนี้เลยอะ มึงตื่นเต้นปะ ตื่นเต้น คือกูอะ กูชอบมึงอะ
Little Beam Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel วันนี้นะคะบีมตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่ามาถ่ายไกลที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้บีมอยู่กันที่โคราช แล้วก็เพิ่งตื่นนอนด้วยค่ะทุกคนดูจากสังเกตจากหน้าบีมได้นะคะ วันนี้นะคะทุกคนบีมมาหาเพื่อนเก่าค่ะ เพื่อนสนิทบีมตั้งแต่สมัยมัธยมเลย คือเราเรียนด้วยกันมาแล้วเราก็อยู่แก๊งเดียวกันด้วย แต่วันนี้นะคะ เพื่อนบีมประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพื่อนบีมเป็น CEO อายุน้อยร้อยล้านค่ะ ปรบมือเลย คลิปนี้ให้มึงเลยนะเว้ยเพื่อน คือวันนี้นะคะบีมก็มาแสดงความยินดี ในฐานะที่เพื่อนบีมเปิดร้านซูชิวันแรกนะคะ ที่โคราชนะคะทุกคน แต่ว่าการมาของบีมนะคะ มันก็จะไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดานะคะบีมก็เตรียมแผนแกล้งไว้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่รู้ค่ะทุกคน ตอนนี้ประมาณ8โมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบีมเปิดรายการก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนละกันเนาะ ไปค่ะ ตามมาดู บีมอาบน้ำมา ว่าเพื่อนจะต้องตกใจบีมแน่ๆเลย เพราะว่าสมัยนี้กับสมัยมัธยมคือบีมอะไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคน ช่วงนั้นบีมจะบอกว่าหน้าบีมอะเป็นสิวแบบเยอะมาก คือเต็มหน้าเลยนะคะบีมจำได้ว่าหน้าผากเนี่ยคือไม่มีพื้นที่ที่แบบเหลือเลยอะแล้วแบบช่วงข้างแก้มอะไรเงี้ยคือบีมมีสิวอุดตันเต็มไปหมดนะคะ เหมือนบีมแพ้ช็อกโรงเรียนเนี่ยแหละแพ้ช็อกแล้วก็บวกกับบีมเป็นคนหน้ามัน แล้วชอบไว้ผมหน้าม้า แล้วสิ่งสกปรกมันก็จะไปเกาะตามผมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ชอบเอามือไปจับอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยแบบเป็นสิวขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะคะ ช่วงนั้นอ่ะบีมจำได้ว่าบีมเริ่มหาหนทางออกอ่ะ ช่วงประมาณม.5 ม.6 ซึ่งกำลังจะจบแล้วใช่ไหม ไปคลินิกหลายคลินิกมากๆเลยนะ แล้วก็หมดไปหลายหมื่นนะคะบีมพูดเลยว่าบีมมาหมดไปหลายหมื่นมากๆ หน้าเราอ่ะไม่ดีขึ้นเลย จนบีมได้ไปหาเภสัชคนนึงนะคะ เขาแนะนำเป็น Clean and Clear มานะคะ เป็นตัวนี้นะคะบีมจะบอกเลยว่าบีมใช้มา 7 ปีแล้วทุกครั้งที่บีมเป็นสิว และสาเหตุที่แบบก่อให้เกิดสิวนะคะ มันก็มาจากแบคทีเรียความมันหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆนะคะทุกคน ซึ่งพวกนี้นะคะก็จะกินความมันบนหน้าเราเป็นอาหาร แล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นสิวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือที่มาคร่าวๆของการเกิดสิวนะคะบีมแนะนำให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังเป็นสิวอยู่ตอนนี้แก้ที่ต้นเหตุนะบีมก็จัดการมันที่ต้นเหตุเหมือนกันนะคะ โดยการใช้ Clean and Clear ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเจลสีส้ม Clean and Clear นะคะ สามารถขจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ถึง 99.8% เลย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไปค่ะใช้ไปเลย ใช้จนหน้าไม่เหลือสิวนะคะทุกคนบีมว่าบีมขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าบีมพูดตั้งแต่8 โมงตอนนี้จะ10 โมงแล้วค่ะเดี๋ยวเพื่อนรอโอเคค่ะไว้เจอกันนะคะ และถ้าพูดถึงสมัยมัธยมนะคะทุกคนบีมจะบอกว่าบีมเป็นคนหน้ามันมากพอหลังเลิกเรียนคือบีมสังเกตตัวเองได้ว่าหน้าบีมโทรมมากๆตอนนั้นคือหาสาเหตุกับตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะว่าทำไมหน้าเราถึงแบบแปลกอะทำไมหน้าเราถึงดูโทรมผิดปกติเราเรียนหนักไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยบีมก็เลยเลือกใช้เป็น Clean and Clear ตัวเนี้ยค่ะมันจะช่วยคุมมันได้ถึง8 ชั่วโมงเรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มเรียนจนหลังเลิกเรียนเลยนะคะด้วยความที่มันเป็นเจลใสนะคะมันเลยอ่อนโยนต่อสภาพใบหน้าของเราด้วยเหมาะกับวัยรุ่นมากๆเลยนะคะทุกคนโดยเฉพาะวัยรุ่นที่กำลังเรียนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็บินจะบอกว่าช่วงนั้นนะคะบินก็พกไปโรงเรียนด้วยเลยจ้าเพราะว่าขวดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะอันนี้อ่ะมันจะมีเป็นไซส์เล็กอีกไซส์หนึ่งด้วยนะคะทุกคนบินจะบอกนะคะทุกคนก็ลองไปซื้อแล้วก็แอบพกไปโรงเรียนดูนะคะบินจะบอกนะว่าหลังล้างนะผิวหน้าไม่แห้งตึงด้วยนะแล้วก็จะทำให้หน้าของเราอ่ะขาวใสหลังล้างเลยทีเดียว เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะทุกคน นี่ก็ ว้า 10:19 นาทีค่ะดู 10:19 นาทีแล้วนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้นัดเดี๋ยวนึง ฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างหน้าโรงเรียนแล้วโอเคได้เดี๋ยวกูลงไปตอนนี้บีมเจอเพื่อนแล้วตอนนี้บีมเห็นเพื่อนอยู่ไกลๆแล้วนะคะทุกคน เพื่อนมีอยู่ตรงนี้ โอ้ my god ตื่นเต้นนะ ไม่เป็นไรเรามีความมั่นใจแล้วค่ะไปค่ะทุกคนไปพร้อมบีมนะ
ไม่เจอนานมาก
ไม่ได้เจอ7 ปีโอ้ยยังสวยเหมือนเดิมเลยเพื่อน
อืมแล้วไปทำอะไรมา
ทำอะไร
ทำไมหน้ามึงใสขึ้น
บีมจะมาเล่าสมัยแบบมัธยมเลยบีมจะบอกว่าบีมไม่ได้เจออีโบอะ มา7 ปีทุกคน7 ปีเลยว่าตั้งแต่สมัยม.6 ป่ะ
ใช่
แล้ววันนี้นะคะทุกคนบีมจะให้โบอะมันมาเผาบีมเว้ยช่วงที่สมัยที่แบบหน้ากูยังเป็นสิวอะ
อืม
แล้วกูไปแอบชอบน้องคน
น้อง นี่นะคะก็คือตอนนั้นอะอยู่ประมาณไม่ม.4ก็ม.5แหละแล้วนางไปชอบน้องซึ่งน้องอะบอกชื่อได้ปะ
ได้
อ่ะอ่ะ
ถือว่าบอกชื่อแล้วกัน
อ่ะอ่ะน้องไบร์ทหน้าน้องอะน่าจะอยู่ประมาณแค่ม .1
ม .1
แล้วคืออายุห่างกันอะมสองมสามมสี่มห้าก็4-5 ปีอะเออ
ประมาณ 4-5 ปีเลยทุกคน
แล้วด้วยความที่ว่าเนี่ยก็เชียร์แบบว่าเฮ้ยไปบอกเลยไปบอกเลยอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าแบบว่าไม่มีความมั่นใจเลย
เออคือทุกคนลองคิดสภาพนะคือหน้าบีมอะแทบไม่มีความว่างเปล่าบนหน้าเลยเว้ยคือแบบตรงนี้ก็มีสิวตรงนี้ก็มีสิวข้างบนก็มีสิว
ใช่ใช่ตรงเนี้ยมือ แต่ก่อนมันไว้หน้ามาแล้วมันก็จะเป็นสิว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 
เออ ใช่แล้วคือแบบว่าเป็นสิวอุดตันแบบดำๆคือมันน่าเกลียดอะมึง
อืม
แล้วแบบน้องคือหล่อมากกูคิดว่าน้องถ้าน้องว่าดูคลิปนี้น่าจะเขิน <laughs> แต่ก่อนอะมึงถามกูกูไม่บอกใช่ป่ะว่ากูใช้อะไรตอนเนี้ยกูจะบอก
ใช่ อืม
เอากระเป๋ากูมา ไอ้เย้ อันนี้เป็น Clean and Clear แต่ก่อนอะคือกูห่วงความสวยใช่ป่ะ
อืม
คือตอนเนี้ยกูไม่ห่วงแล้วเพราะว่ากูมีความสวยเยอะมาก
ถามว่าบีมไปทำอะไรมาวะทำไมหน้าแบบดีขึ้นก็คือไม่บอกห่วงมากไม่รู้แบบจะห่วงอะไรอ่ะ
ไม่บอก ทุกคนคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะปฏิบัติการแผนแกล้งของเรานะ ตื่นเต้นอะแผนแกล้งของเราวันเนี้ยคือบีมอะจะไปบอกชอบเพื่อนสนิทเว้ย <laughs> เราจะทำเป็นแบบว่า มึงกูชอบมึงอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าบินจะไม่ได้บอกว่าชอบแต่บินจะบอกว่าอะไรเดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันค่ะเดี๋ยวมาแอบถ่าย แล้วตอนนี้คือมึงพักอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ร้านเลย
อยู่ที่ร้านเลยเหรอ
อืม
อ๋อ คือไม่แบบไม่มีบ้านพักหรือว่าอะไรคือตื่นมาก็คือแบบมึงทำไอ้นี่เลยใช่ปะ
ใช่ ทำเองหมดเลย
อ๋อเออมึงเก่งอ่ะ
ก็ลงมาตืดตืดลงมาทำเลย
เออมึงเก่งมากเลยอ่ะทำคนเดียวเหรอ
ก็ช่วยกันทำ
อืม แต่เอาจริงๆกูไม่เจอมึงนานมึงสวยขึ้นนะ
มึงไม่ต้องมาพูดแปลกๆกูไม่เชื่อ
จริง
<laughs> กูไม่เชื่อ
<laughs> เออกูพูดจริงๆเฮ้ยมึงสวยขึ้นจริงๆหรือว่าเป็นเพราะว่าแบบมึงทำสีผมใหม่ปะวะ
หรอไม่จริงอ่ะไม่จริงกูทำตั้งนานแล้วเออ
เออ เอาเหรอ กูเขินอ่ะกูไม่เจอมึงนานแล้วก็แบบกูทำตัวไม่ถูกมึงเข้าใจปะเออแล้ว7 ปีสมัยก่อนกูยังขี้อายกูยังแบบไม่มีความมั่นใจมึงเข้าใจใช่ปะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยแบบเออกูเริ่มมีความมั่นใจแล้วกูก็เลยแบบ กล้าคุยกับมึงไงวันนี้มึงว่างปะ
ก็ว่างอ่ะ
ว่างแบบทั้งวันเลยปะ
ก็ได้
ก็ได้ใช่ปะ
เออ
งั้น ถ้ากูชวนไปดูหนังมึงจะไปปะ
กูกับมึงเนี่ยนะ
เออ เอา
สองคนเอากูเอาแฟนไปด้วยได้ปะ
ไม่ต้องมึงจะเอาแฟนไปทำไมล่ะกูกับมึงสองคนก็คือสองคนถ้ามึงเอาแฟนไปมันจะเป็นสามคน
เอา เอาเหรอ เอาก็แบบไปกันเยอะๆจะได้สนุกสนุก
กูจะไปกับมึงแล้วกูก็จะพามึงไปกินข้าวไง
จริงเหรอ
เออ
ทำไมแปลก
ไม่กูก็อยากเที่ยวกับมึงสองคน ไม่กูอยากไปเที่ยวกับมึงสองคนทำไมมึงกลัวกูเหรอ
เปล่าไม่ได้กลัวก็คือแบบว่าแปลกอะเออมึงแปลกอะมึงแปลกกับกูมาก
แปลก เออสมัยมัธยมกูไม่เคยเที่ยวกับมึงสองคนเหรอวะ
เราไม่เคยเที่ยวกันสองคนเราไปกัน
อ๋อเราเที่ยวหกคน มึงกูนั่งด้วย
เออทำไมแดดร้อนเหรอ
ก็ไม่ร้อนนะกูก็อยากนั่งกับมึงเฉย
จริง
ๆดูอะไรจ๊ะ
เรื่องของกูเรื่องของกู
ไร คือแต่ก่อนอ่ะกูแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจใช่ป่ะกูเก็บมานานมากกูจะบอกเรื่องเนี้ย แต่วันเนี้ยคือกูมาโคราชอะเพื่อที่จะบอกกับมึงสิ่งนี้เลยอะ มึงตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
คือกูอะ ชอบ
ชอบอะไร มึงห้ามชอบกูนะ
กูชอบ กูชอบตัวกูตัวเนี้ยมากเลยอะ คือกูหน้าใสอะมึงเห็นป่าว่าหน้ากูใส
อ๋อ เออน่าใส
กูชอบตัวกูตอนนี้มากคือมันไม่เหมือนสมัยเด็กๆไงเออมึงว่าปะ
อืม ใช่แต่ถ้ามึงบอกว่ามึงชอบมึงหน้าใสมึงไม่ต้องมาใกล้กูขนาดนี้ได้กูกลัว
ไม่กูอยากให้มึงอะเห็นหน้ากูมันใสมันไม่มีสิวใช่ไหม
อ๋อ ใช่เนียนมากขาวมาก
เออ มึงต้องลองใช้แบบกูนะ
ได้
กูถามก่อนว่าเมื่อกี้มึงตกใจปะ
ตกใจดิมึง
มึงมองกล้อง ในฐานะที่บีมเป็นเพื่อนอีโวมาบีมอะรู้เว้ยว่ามันอะคิดยังไง <laughs> คือมันเริ่มกลัวบีมตั้งแต่บีมชวนมันไปเที่ยวเลยเว้ยมันจะแบบ
ก็คือแบบไม่เคยเที่ยวกันสองคนไงแล้วแบบมาเที่ยวกันสองคนบ้าเปล่า
เออ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเพื่อนบีมนะคะกำลังเปิดร้านซูชิค่ะทุกคนตอนนี้เปิดอยู่ที่ไหนนะมึงลองบอก
ใช่ค่ะ
location แบบเป๊ะๆดิ
location ก็คือตรงข้ามเดอะมอลล์นะคะ เข้าซอยมาประมาณ50เมตรร้านโอนิแซลมอนค่ะ
เออ ร้านโอนิแซลมอนมีบริการใน Grab Food ด้วยนะคะทุกคน่
ใช
เริ่มเปิดตอนวันไหน
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้เริ่มเปิดแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันไหม
ใช่ เดี๋ยวจะพาน้องบีมไปลองชิมก่อน
โอเคค่ะไปเจอกันที่ร้านเลย
รักแล้วรักเลยไม่มีใช่ไหมไม่เคยปล่อยให้เหงา รักแล้วรักสุดไม่มีสะดุดไม่มีหยุด make you say it ooh yeah ooh yeah จะอดใจไม่ไหวจะจองเธอ ooh yeah ooh yeah ถ้าเธอเข้ามาใกล้ ooh yeah อย่ามามองมามองตา
ตอนนี้นะคะมินก็ถึงที่บ้านมินแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะทุกคน คือแบบเพลียมาก แต่ทุกคนลองสังเกตหน้าบีมสิค่ะ คือแบบไร้ความมันเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าบีมล้างหน้าด้วย Clean and Clear นะคะ ตัวนี้คือเหมาะสำหรับวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ น้องๆ หนูๆ คนไหนที่ยังใช้โฟมล้างหน้าของคุณแม่หรือพี่สาวที่ไม่เหมาะสำหรับแบบสภาพผิวตัวเองอะต้องรีบเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราอะควรเลือกเจลล้างหน้าที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานะคะ ทุกคนอันนี้บีมฝากเตือนไว้ด้วย หลายๆ คนอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องการล้างหน้า แต่ว่ามันส่งผลระยะยาวต่อผิวหน้าของเรานะบีมขอแนะนำเป็น Clean and Clear เลยนะคะ เพราะว่านอกจากเขาจะคุมมันได้ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ เขายังสามารถกำจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ถึง 99.8% เลยนะคะ ก็คือแบบเกือบ 100% เลยว่างั้นเถอะบีมก็อยากจะฝากไว้นะคะ ให้น้องๆไปลองใช้ตามกันนะคะ เพราะว่าพี่เรียนมาพี่รู้ค่ะ พี่เคยเป็นมาก่อนในสิวสาวเนี่ย ก็แนะนำนะคะ Clean and Clear จ้า วันนี้นะคะทุกคนบีมก็เหนื่อยมากๆค่ะบีมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากให้บีมทำคลิปกับโบอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Little Beam Channel วันนี้บีมขออนุญาตไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย